หล่อๆคันนี้เลยค่ะสำหรับ Nissan Navara ตัว Black Edition สองจุดห้า อี แอล ตัวท็อปคันนี้เลย หล่อๆพร้อมชุดแต่งตระกูลสีเทาดำเป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ราคาดีมากเลยราคาที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ไมล์น้อยมากเลยไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน เท่านั้นเอง ใครสนใจค่ะอยากได้ความท็อปตัวท็อปนะคะ รุ่นนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ เอฟ ซี Nissan นะคะ คันนี้มาแล้วนะ หลุดจองเป็นที่เรียบร้อย สามารถจองซื้อสดไฟแนนซ์ได้เลยค่ะ ไฟแนนซ์สามารถผ่อนเดือนละประมาณ แปดพันสองร้อย น้อยมากเลยนะ เงินเดือนประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ก็ซื้อได้แล้วค่ะ คันนี้ฟรีดาวน์ไม่ต้องค้ำไปเลย แล้วไปดูค่ะว่าภายในของตัว Black Edition ตัวนี้มีฟังก์ชันอะไรให้เราบ้างนะ ชมต่อเลยค่ะว่าตัว Black Edition ตัวนี้มีอะไรบ้าง กระจกไฟฟ้ามาแล้วเรียบร้อยค่ะ ปรับพับมีมาแล้วค่ะ ตัวนี้พวงมาลัยเป็น Multi Function แล้วเรียบร้อยนะสำหรับคันนี้ราคาเบาๆค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน เท่านั้นเองนะ ฟังก์ชันหน้าจอเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto มาแล้วเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้นะบอกเลยค่ะว่าคุ้มค่ามากเลยเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันแน่นอนเป็นเบรกมือค่ะ เบาะเป็นหนังแล้วก็ผ้าตรงกลางนะทอลายแบบตัดสวยมากเลยค่ะ ดูดุเลยสำหรับคันนี้ค่ะ ได้ไปคุ้มค่ามากเลยสภาพกริปหนังตึง มีแอร์ด้านหลังเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องกลัวร้อนเลย ผู้โดยสารห้องกว้างขวางสะอาดกริบมากๆเลยค่ะ ล้อเป็นล้อสไตล์ all terrain เลยนะ ยางสไตล์ all terrain ก็คือลุยได้อะไรได้ค่ะ เป็นรุ่นของตัว Black Edition คันนี้เลย ใครได้ไปบอกแล้วค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคา ราคาดีมากเลยค่ะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจทักหาส้มโอเพชรยนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาชมค่ะ คันนี้บอกเลยว่า หลุดจองแล้วก็พร้อมส่งมอบเลยมีคันเดียวเลยนะคันนี้ ใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ สำหรับตัวนี้เลยค่ะ สนใจทักหาส้มโอที่หน้าช่องได้เลยนะคะ